สวัสดีครับ ผมนายวรรณทัศน์ คำนิน
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสมสุดาเถียงโคกสูง พวกเราเป็นนักศึกษาคณะครุศาสตร์ สาขาคอมพิวเตอร์ศึกษา มหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมาค่ะ วันนี้เราจะมาแนะนำการเรียนการสอนเกี่ยวกับสาขาคอมพิวเตอร์ศึกษา กิจกรรม การประกอบอาชีพเมื่อเรียนจบในสาขานี้ค่ะ
ครับในส่วนสาขาวิชาของพวกเรานะครับ จะมีการเรียนและการสอนเกี่ยวกับการเขียนโปรแกรมหุ่นยนต์ ระบบฐานข้อมูล การออกแบบเกม และการซ่อมคอมพิวเตอร์ครับ ในส่วนกิจกรรมในสาขาของเรานะครับ ภาพรวมก็จะมีทั้งหมดดังนี้นะครับ 1. กิจกรรมบายศรีสู่ขวัญต้อนรับน้องใหม่ของทุกๆปี 2. กิจกรรมกีฬาสีประจำสาขาของเรา 3. ค่ายจับมือหนูสู่แป้นพิมพ์ 4. สัปดาห์วันวิทยาศาสตร์ 5. ชมรมป้ายสีสร้างสรรค์เติมฝันให้น้องครับผม
สาขาคอมพิวเตอร์ศึกษาของเรานะคะ เน้นเนื้อหาที่มีความทันสมัยค่ะ ทันต่อความเปลี่ยนแปลงความเจริญก้าวหน้าทางด้านคอมพิวเตอร์และวิทยาการต่างๆค่ะ และยังส่งเสริมให้ผู้เรียนมีทักษะในด้านต่างๆ ที่จำเป็นสำหรับการเรียนรู้ในศตวรรษที่ 21 เพื่อให้ผู้เรียนมีความพร้อมในด้านต่างๆ พร้อมที่จะออกไปประกอบอาชีพในอนาคตค่ะ ในส่วนของการประกอบอาชีพนะคะ เมื่อน้องๆเรียนจบสาขานี้ไปแล้ว สามารถประกอบอาชีพได้ดังนี้ค่ะ 1. รับข้าราชการ เช่น รับข้าราชการครู หรือหน่วยงานอื่นๆ ที่เกี่ยวกับองค์กรสถานศึกษา 2. ทำงานบริษัท เช่น งานไอที ผู้ดูแลเว็บไซต์ ผู้ดูแลระบบเครือข่าย นักวิเคราะห์และออกแบบระบบค่ะ 3. ทำธุรกิจส่วนตัวเกี่ยวกับอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ค่ะ การรับสมัครนักศึกษานะคะ มีทั้งหมด 4 รอบ ได้แก่ 1. รอบ portfolio 2. รอบโควต้าภาคตะวันออกเฉียงเหนือ 3. รอบรับตรงร่วมกัน 4. รอบรับตรงอิสระ คุณสมบัตินะคะ 1. กำลังศึกษาหรือสำเร็จการศึกษา ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย 2. กำลังศึกษาหรือสำเร็จการศึกษา ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ 3. เกรดเฉลี่ยสะสมไม่ต่ำกว่า 2.75 ค่ะ
ส่วนความรู้ที่เราจะได้รับในแต่ละชั้นปีนะครับ มีดังต่อไปนี้ ชั้นปีที่ 1 เราจะได้รับความรู้และความเข้าใจด้านทฤษฎี และทักษะการปฏิบัติทางคอมพิวเตอร์ คือคณิตศาสตร์คอมพิวเตอร์ วิทยาศาสตร์คอมพิวเตอร์ และการเขียนโปรแกรมขั้นพื้นฐานครับ ชั้นปีที่ 2 มีทักษะความรู้ในการใช้ชีวิตสำหรับศตวรรษที่ 21 ทั้งส่วนตัวและอาชีพ และมีความเข้าใจในระบบคอมพิวเตอร์ และเครือข่ายคอมพิวเตอร์ครับ ชั้นปีที่ 3 มีความเข้าใจในศาสตร์คอมพิวเตอร์ คือวิทยาการคำนวณคอมพิวเตอร์ และการแก้ปัญหาสำหรับการเขียนโปรแกรมคอมพิวเตอร์ และผู้เรียนจะได้ทำการวิจัย และโครงงานของตนเพื่อเผยแพร่วิชาชีพของตนครับสำหรับชั้นปีที่ 4 นะครับ เราจะนำความรู้ตั้งแต่ชั้นปีที่ 1 ถึงปีที่ 3นำมาประยุกต์ใช้เพื่อจะนำความรู้ทั้งหมดนะครับ มาใช้ในการฝึกสอนสำหรับในการวิชาชีพครูนะครับผม
หากน้องๆสนใจนะคะ สามารถติดตามข่าวสารได้ที่ www.nrru.ac.th
หรือ Facebook Fanpage CED NRRU มาเป็นครอบครัวเดียวกันกับพวกเรานะครับ บ๊ายบาย